ACDC ครับเนโรนะผม การเนเฟสนะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับผม จะระแวงทำไมวะ นะฮะวันนี้เราก็จะมาเปิดกระสอบเสื้อยืดวินเทจนะครับเป็นป้ายรีเทคนะครับผมเป็นป้ายในกระแสครับผมตอนนี้นะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวเปิดกระสอบกันนะครับ ดูนะครับว่าจะมาออกอะไรบ้างนะเสื้อยืดเนี่ยมีประมาณ200-300กว่าตัวโอ้โหเปิดกันมือเมื่อยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าพี่ๆมาครับพี่ก่อนไปดูคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกระสอบนี้กันเลยนะพอดีว่าตัดไปแล้วนิดหน่อยครับผมไม่นิดแต่เยอะเลยพอเป็นพิธีผมเดี๋ยวเราก็ตัดแล้วเราก็มาเปิดดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะพี่ อ่ะตัวแรกออกมาน้ำสองเลยพี่เป็นป้าย Gildan ไซส์ใหญ่เลยน้ำสองน้ำสามครับผม โยนใส่นี่ไปครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันเรื่อยๆนะลุ้นกันเรื่อยๆนะ โอ้โห Guns N' Roses นะผม Guns N' Roses นะพี่ Guns N' Roses Guns N' Roses ครับผม งานขายเต็มครับผมงานขาย Star Wars Star Wars พี่ มันมืดไปไหม มืดไปเดี๋ยวผมไปปิดไฟก่อนพี่ลาโปโล งานขายมันเยอะอยู่นะป้ายเนี่ยผมเปิดมาหลายรอบแล้วตอนนี้ขอมาทำคลิปโอ้โห <laughs> ร้อนจัดนะผมมันร้อนจัดนะพี่ โอ้โห เคิร์ตโคเบนครับพี่เคิร์ตโคเบนจ้า โหแต่แบบสภาพ ดูเข้าเลย เปิดจนเงียบแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรลั่นแล้วนะ เดี๋ยวยังมีอีกลูกหนึ่งนะพี่ยังมีอีกลูกหนึ่งนะแต่อีกลูกหนึ่งยังอ่ะ Star Wars นะพี่ Star Wars Star Wars ผม Star Wars เดี๋ยวไปกันต่อครับผมไปกันต่อครับผม เดี๋ยวจะกอคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ถ้ามันไม่มีอะไรลั่นนะผมกอไปเรื่อยๆ รถดับเพลิงอีกแล้วครับผมแชมเปี้ยนนะพี่ตัวนี้เป็นป้ายแชมเปี้ยน ด้านหน้ามินิโลโก้ครับผมเดี๋ยวไปกันต่อไปกันต่อครับผม เรื่อยๆครับไม่รีบนะ เปิดกันเมื่อยมือเลยทีนี้ ทอมมี่ครับผมทอมมี่ครับตอนนี้เปิดมาครึ่งกระสอบแล้วนะพี่เปิดมาครึ่งกระสอบแล้วตอนนี้มีลั่นๆแค่แบบ2ตัวติดๆเป็นเคิร์ตโคเบนกับไอ้นี่นะ Guns N' Roses นะพี่จะ เคิร์ตโคเบนจะเนวาน่าอย่างเดียวเลยเพิ่งครึ่งกระสอบเองนะพี่ อารมณ์มันจะออกแนวประมาณว่าแบบเราลุ้นของอะไรเงี้ยลุ้นกล่องแบบซื้อแบบเติมเกมลุ้นกล่องเงี้ยอันนี้แต่อันนี้ประมาณในรูปแบบเสื้อไงว่าเราจะลุ้นเสื้ออะไรได้มั่ง นะพี่เราต้องลองลุ้นกันนะผมสำหรับผมนี่คือชอบครับผมคือชอบนี่ออกแต่ผ้าบางนะ ผ้าบางนะตัวนี้ ลายสวยครับผมลายสวย เดี๋ยวเปิดกันต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม มีเยอะมากครับผม ผ้าพื้นอีกแล้วครับผม ออกแล้วผมอีกอย่างหนึ่งนะพี่ACDC ครับพี่น้อง ACDC นะพี่ป้าย Fruit of Loom งานปีไหนเนี่ย ป้าย Fruit of Loom นะพี่ อย่างน้อยมี AC ยังมีวงออกมาแล้วมีวงออกมาหน่อยฮะ เลยพอลืมหูลืมตานะ ลืมหูลืมตานี่ซานฟรานซิสโกนะซานฟรานซิสโกเป็นเมืองครับผมครั้งที่แล้วก็เปิดผมเจอ Route 66นะพี่เป็นถนนนะถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
What the fuck are you doing?
เฮ้ยผมเห็นอะไรแดงๆดำๆแดงๆอีกแล้ว เสื้อขาดไหมเนี่ย โอ้โหแม่งหลอกดาว แม่งหลอกดาวครับผม มาแค่แขนอย่างเดียวครับผม หาเอ้ย แม่งหลอกดาวพี่น้องโดนหลอกดาวไปทีหนึ่งครับผม แล้วพลาดไว้ทำไมเนี่ย แขนแถบครับผมแขนแถบ สีพื้นไหมเนี่ยโอ้โห ลายสวยจริงครับผมคาวบอยครับผมคาวบอย ไซส์เริ่มเทิมครับผมป้ายเจอร์ซี่นะ โอ้โหผมเล่นลื้อออกมาเป็นกองเลยผมนี่ Reebok Reebok ครับผม Reebok ครับผม จัดไปจัดไป ถือว่าออกดีอยู่นะพี่ผมว่ามันคุ้มราคาผมว่ามันคุ้มราคานะพี่ อู้ อู้90มันเนี่ย อ๋อปี96นะพี่ปี96มาผมลุ้นนี่ตูนลุ้นนี่ตูน ป้ายหายไปแล้วผมป้ายบินไปไหนแล้วไม่รู้ผมโดนตัดนะผมป้ายโดนตัดนะพี่ สภาพสวยๆเลยผมลุ้นนี่ตูนลุ้นนี่ตูน90บอกแล้วรีเทคครับผมมันขึ้นชื่อมานานแล้วพี่ป้ายนี้จริงๆ คุ้มแก่ราคาผม มาต่อผมงานปักงานปักงานปักนะพี่ โอ้ โอ้งานขายมาอีกแล้วพี่ The North Face นะ The North Face นะพี่ The North Face งานขายเต็มเลยพี่ น้ำสองก็ปล่อยได้ไม่เครียดนะผมไม่เครียดนะพี่ เฮ้ย ไถวะนี่ โอ้สวยครับผมลายหลังสวยนะพี่ลายหลังสวยครับผม หน้าเป็นเป่าครับผม โอ้โหอะไรเนี่ย ผ้าคลุมโต๊ะครับผมผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมโต๊ะครับผมผ้าคลุมโต๊ะจริงๆพี่ เมื่อยแล้วมากพี่โคตรเมื่อยเลย อ่ะแม็กแมนแม็กแมนนะผมเกมตัวนี้เป็นเกมนะจ๊ะเกม สวยครับผมตัวนี้ สวยเลยครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง ป้ายทูเทคครับผมไซส์ L ไซส์หล่อเลยครับผม เป็นปี 90 นะพี่ปี 90 ตัวนี้ผมอ่ะ 90 นะผมโคตรสวยตัวนี้โคตรสวย สวยจริง ต่อปี 99 เฮ้ย อะไรวะ สวยอยู่เหมือนกันนะพี่ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าวงอะไรครับผม แต่ด้านหลังเป็นหลังทัวร์ปี 2014 ครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาความรู้กันที่หลังนะพี่ อ๋อ โอ้โหใครๆเขาก็รู้จักกันครับผม Just Do It ครับผมจอดอครับผม ใครๆก็น่าจะเคยดูครับผม ช่องรีวิวหนังครับผมไม่ใช่ครับผมเป็นไนกี้นะพี่ ผมมาเจออะไรเนี่ยฮะ มังกรเล่นกีตาร์ฮาร์ดร็อกครับพี่ฮาร์ดร็อกครับผมฮาร์ดร็อกครับผม ไม่รู้ผมคลิปนี้ไม่มีอะไรทำครับผมไร้สาระจริงๆครับผมไร้สาระเป็นวันผมเนี่ย มานั่งเปิดกระสอบมาแล้วโอ้โหน้ำสองพลังทลายหมดเลยอ่ะ สีเหลืองปีเลยมาตัวนี้ใครชอบมาครับผมเอามาเอาได้ผมมาเอาได้นะ ไม่รู้บ่นอะไรบ่นอยู่คนเดียวเนี่ยฮะผมมัดย้อมตัวนี้สวยนะพี่มัดย้อมตัวนี้สวย โอ้ย ใส่เองครับผมตัวนี้ใส่เองครับผมโคตรชอบเลย ฟัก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 อ่า เฮ้ย อะไรวะ เบสบอลเหรอวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฮาเล่ ฮาเล่เหรอวะ อดี ครับพี่น้อง ฮาเล่ครับพี่ ผมไม่เคยเห็นลายนี้เลยนะ ไม่เคยเห็นลายนี้จริงๆ เนี่ยป้ายปั๊มคอฮาร์เลย์เดวิสัน ป้ายแบบผมกล้อง เห็นแล้วหัวร้อนนะผมกล้องเห็นแล้วหัวร้อน โหยหัวก็ดีหางก็สวยแม่ เซ็กซี่จริงๆดูมันนอนนะผมแมวครับผมดูมันนอน อ๋อมิกกี้ครับผม มิกกี้ครับผม โอ้มุ้งกันยุงเลยผมใส่แต่โดนกัดเหมือนเดิมครับผมมุ้งกันยุงครับผม ใส่แล้วโดนกัดเหมือนเดิม โอ้สวยอยู่ครับผมรอบนี้สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าครับผมถ้ากระแสตอบรับดีเดี๋ยวผมมาเปิดลูกนี้ต่อยังมีอีกลูกนึงครับผมหรืออยากให้เปิดลูกอะไรนะพี่ request กันมาได้ผมเดี๋ยวผมจัดให้ผมลองให้ผมนี่ อะไรเจ็บๆตัวนี่ผมชอบจริงๆไอ้เรื่องเจ็บตัวเนี่ยอะลายเสือผมเสือบ้าอะไรเนี่ยสิงโตเอาเสือถูกแล้วพี่เสือแล้วนะถูกแล้วนะเดี๋ยวปนเอาของเก่าเดี๋ยวปนเอาของเก่าจนได้ อ้าว สวยผมตัวนี้สวยผม Mountain สวยจัดเลยพี่ Mountain ตัวนี้สวยจัดเลย Mountain นี่ผมชอบที่สุดแล้วงาน Mountain เนี่ยตามจริงเมื่อก่อนผมก็มีเก็บนะตอนนี้ขายหมด ขายหมดแล้วผม อาฮะ อาดิดาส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  big logo ผม อ๋อฮะเห็น Star Wars ผม Star Wars ตัวเล็กติ๊ดเดียวโอ้โห นี่ผมลายจานบินผมลายจานบินอะไรเนี่ย Tapout เนี่ย อะไรเนี่ยฮะอ๋อ Monster ครับผมป้ายฟ็อกแน่เลยว่าแล้วผมป้ายฟ็อกนะพี่ เดี๋ยวยังมีให้ลั่นอยู่ผมยังมีให้ลุ้นอีกนะพี่ยังมีให้ลุ้นอีกนิดนึง นิดนึงนิดนึงก็เอา นิดนึงก็เอา เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ Guitar Hero ผมโอ้โหเอาไม่ใช่ Guitar Hero นี่หว่าอะไรไม่รู้นะ แม่สวยเหมือนกันครับผมสวยเหมือนกัน ไม่รู้เล่นอะไรกันนะฮะ กิวเด้นนะผมตัวนี้ลายสวยมากครับผมลายสวย วงอีกสักตัวมาอีกสักตัวมาวง ลั่นๆอีกสักตัวอะไรเนี่ยฮะลายหลังเดือดมากครับผม Degeneration เนี่ยไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่นะ เอ้ย มิสเตอร์ปิ๊บ น่าจะเป็นคนทำโค้กมั้งนะเพราะว่าเป็นป้ายปั๊มคอโค้กเลยพี่ ไม่รู้คือใครครับผมมิสเตอร์ปิ๊บเดี๋ยวผมลองไป search ก่อนหาข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะ อีก3ตัวพี่หมดแล้วอีก3ตัวหมดแล้วโอ้โห3ตัวจะหมดแล้วโคตรเมื่อย โคตรเมื่อยเลยจริงๆพี่ หมดแล้วครับผม อ๋อ หมดแล้วครับผมกองเป็นภูเขาเลยคิดขี้ โอ้ เหนื่อยผมเมื่อยเด้อผมไม่ เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะพี่ตัวที่ออกลั่นๆนะจะเป็นเคิร์ตโคเบนเดี๋ยวผมหาก่อน นี่นะพี่ เนื้อวันหน้าครับผม แล้วจะเป็นการเรียนรู้นะพี่วงแบบเดือดๆเลยผมแบบเดือดๆเลยนะ เดือดๆเลยพี่ นี่หาเหวเลยเนี่ยฮะอ๋อกะโหลกครับผมลายกะโหลก นี่หาที่อะไรครับเอามาไง แล้วจะเป็น Guns N' Roses ตัวนี้นะพี่ XL XL ครับผมลั่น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 นะผม แต่ส่วนตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะพี่ ชอบมากที่สุดเลย หายไปไหนแล้ววะ โอ้โหเดี๋ยวพวกนี้มันซ่อนตัวเก่งนะ พวกนี้มันซ่อนตัวเก่งนะ ซ่อนตัวเก่งไปไหนแล้ว คือมันไม่ใช่หัวผ้าหรอกพี่ แต่ผม คือมันชอบอ่ะ คือมันชอบอ่ะ คือแบบตรงสายเลย ตรงสายเลยพี่ ใช่ตัวนี้เปล่าวะ ตัวนี้เลยพี่ ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่นะ เดี๋ยวมาลองใส่ครับ โอ้โห
It's the motherfucker.
หล่อจริงๆครับผม ฟัก โอเคครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเขาเข้ามาดูความไร้สาระของคลิปนี้ผม ก็ขอบคุณติดตามที่รับชมจนจบครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ